สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มารีวิวค่ะการร้อยไหมนะคะเพื่อจัดโครงสร้างของคิ้วค่ะแล้วก็ยกชั้นตานะคะแล้วก็แก้ไขเนื้อที่หย่อนคล้อยนะคะบริเวณชั้นตารวมถึงยกคิ้วให้คิ้วเนี่ยดูสวยงามมากขึ้นด้วยเมื่อเทียบกับข้างที่ไม่ทำนะคะจะเห็นว่าข้างที่ยังไม่ทำเนี่ยจะมีหนังตาเกินนะคะมีชั้นไขมันเกินแล้วก็ชั้นตาเนี่ย เล็กนะคะแล้วก็ คิ้วตกลงมานะคะเมื่อรับบริการร้อยไหมนะคะเพื่อยกคิ้วแล้วนะคะจะเห็นว่าหางคิ้วคนไข้เนี่ยยกสวยขึ้นนะคะตัวกลางคิ้วก็ดูสวยขึ้นตัวหัวคิ้วก็สวยขึ้นมีการจัดเรียงตัวคิ้วทั้งแนวคิ้วเลยนะคะเพื่อจัดโครงสร้างของคิ้วแล้วก็เสริมโหงวเฮ้งของคนไข้ให้ดูสวยงามมากขึ้นโดยที่ไหมตัวนี้นะคะมีอย.นะคะแล้วก็ไม่เกิดผังผืดจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนตามแนวเส้นไหมนะคะเพื่อยกคิ้วและยกชั้นตาให้ดูสวยงามมากขึ้นรวมถึงแก้ปัญหาชั้นไขมันแล้วก็ผิวหนังส่วนเกินบริเวณเปลือกตาด้วยทำให้ไขมันและเปลือกตาที่หย่อนคล้อยนะคะถูกยกกระชับขึ้นโดยที่คนไข้ไม่บวมแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ความรู้สึกคนไข้บ้างเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ไม่เจ็บเลยค่ะก็ ปัญหาก็เหมือนอย่างที่คุณหมอบอกก็คือคิ้วตกแล้วก็หางตาใช่ค่ะดูก็เลยดูหางตาตกแต่ก็ดูรีวิวของคุณหมอพอดีว่าดูรีวิวของคุณหมอมียกคิ้วร้อยไหมยกคิ้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองมาทำดูค่ะ
ใช่ไหมคะนี่ข้างที่ยังไม่ทำนะคะ เหมือนในรีวิวเลยไหมคะ
เหมือนค่ะ
เหมือนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชั้นตาถูกยกขึ้นสวยเลยนะคะจะเห็นว่าเนี่ยคือข้างที่เราทำเสร็จแล้วแล้วข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ทำเห็นชัดๆเลยนะคะว่าหางตาคนไข้เนี่ยตกลงชัดเจนนะคะแล้วก็คิ้วนะคะตัวโครงสร้างคิ้วยังไม่สวยงามเท่าที่ควรนะคะเราก็เลยมาปรับโครงสร้างคิ้วยกกระชับแล้วก็ยกคิ้วให้ดูสวยและดูเป็นธรรมชาติด้วยเราไม่ได้ยกจนเป็นงิ้วนะคะจะเห็นนะคะว่าโครงสร้างในการยกเนี่ยไม่ได้ยกเยอะให้ดูแปลกไม่แปลกนะคะคนไข้ก็จะดูสวยแล้วก็ดูละมุนขึ้นนะคะ นี่นะคะสวยงามเลยนะคะเมื่อเทียบกับข้างที่ไม่ทำเห็นชัดมากเลยค่ะตาข้างนี้คือตกเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอให้จบก่อนจบแล้วเนาะ โอเคค่ะนี่นะคะในเคสนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆดูรีวิวไลฟ์สดชัดๆนะคะเห็นไหมคะว่าคิ้วข้างนี้ยกขึ้น นี่นะคะแล้วก็คิ้วข้างที่ยังไม่ทำ เห็นไหมคะว่าต่างกันชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะว่าตาคนไข้นะคะถูกยกขึ้นข้างเดียวตาข้างนี้จะถูกยกขึ้นข้างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่นะคะบอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อยไหมคะสวยเลยไหมคะ
สวยเลยค่ะยกเลยสวยเลยไม่เจ็บค่ะคุณหมอทำเบามากเลยไม่เจ็บไม่รู้ว่าเสร็จข้างหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
สวยเลยนะคะ ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยนะคะ
ไม่เจ็บค่ะยังไม่เจ็บอือหือ
ค่ะ นี่นะคะข้างนี้คือยังไม่ทำ
ข้างนี้ยังไม่ได้ทำ
ข้างนี้คือทำแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณอังคณาเข้ามาพบหมอได้เลยค่ะวันนี้อยู่ที่สาขาปิ่นเกล้านะคะเข้ามาได้เลยเรารับคิว walk in นะคะวันนี้อยู่ที่สาขาปิ่นเกล้าค่ะข้างนี้ทำแล้วนะคะข้างนี้ยังไม่ทำ
ค่ะ
confirm ผลงานโดยคนไข้
ค่ะ
แนะนำเลยไหมคะต้องอทิตาคลินิกไหมคะ
ใช่ค่ะต้องอทิตาคลินิกค่ะมีปัญหาเรื่องรูปหน้าหรือว่าอยากจะจัดยกคิ้วแบบที่ยังไม่ต้องผ่าตัดนะคะมาที่นี่ได้ค่ะ
นี่นะคะชอบมากเลยชั้นตาสวยเลยคนไข้ตาโตขึ้นเลยนะคะหนังตาที่หย่อนหย่อนตรงนี้หายไปเลยเห็นไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะตาตก
หนังตาหายเลย
ค่ะ
ตารู้สึกตาเบาขึ้นไหมคะ
รู้สึกเบาขึ้นอันนี้เราก็ยังไม่ต้องแบบทำตาสองชั้นคือเรามีชั้นตาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ยกขึ้นนิดนึงค่ะ
ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณนฤมลเราต้องยกสองข้างนะคะเดี๋ยวยกสองข้างวันนี้เราทำข้างเดียวให้ดูก่อนที่ทำข้างเดียวเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้เห็นชัดๆนะคะว่าข้างที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยยกจริงๆนะคะเมื่อเทียบกับข้างที่ยังไม่ทำแล้วมันไม่บวมนะคะมันไม่ต้องพักฟื้นเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนเห็นไหมคะแล้วก็คนไข้เห็นแล้วชอบขออนุญาตคนไข้คนไข้ก็เลยให้รีวิวด้วยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ฝากรีวิวสวยๆนะคะเดี๋ยวเราต้องทำสองข้างค่ะเดี๋ยวเราจะไปนอนทำกันแล้วนะคะวันนี้หมออยู่ปิ่นเกล้าคนไข้สามารถนัดคิวพบหมอได้เลย walk in มาได้วันนี้คนไข้น้อยนะคะคิวว่างสามารถ walk in ได้เลยที่สาขาปิ่นเกล้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆกันค่ะ
ค่ะ